สวัสดีครับพี่น้อง FC เป็นยังไงเนาะโชคหมานกันบ่เนาะครับ มื้อนี้ ผลปรากฏออกมาแล้วเนาะครับแนวทางรัฐบาลไทยเฮาครับ รอแต่แนวทางเพื่อนบ้านตำลาวครับอีกบ่กี่นาทีเนาะครับก็สิได้แล้ว ก็สิได้ฮู้แล้วเนาะสำหรับตำลาวแต่ว่า มื้อนี้ แนวทางรัฐบาลไทยก็ ออกไปแล้ว978กับ77ครับพี่น้อง โชคหมานกันบ่น้อพี่น้อง FC เฮาครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำครับขอแสดงความยินดีกับพี่กับน้องผู้ที่โชคที่หมานแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ พี่น้อง FC เฮาผู้ที่พลาดหวังครับ สำหรับ มื้อนี้นะครับสำหรับงวดวันที่1ตุลาคมที่พลาดหวังไปก็เอาใหม่ครับชีวิตก็เริ่มต้นใหม่อยู่จังซี่แหละพี่น้อง ครับ ผลปรากฏว่าตัวเลขแนวทางมีที่มาครับ เขา77นะครับ เลขก็บ่หลายคู่หลายหางแต่ว่าพี่น้องเบิ่งน้อยหน่อย บ่มีวิวครับ ยามเลขเขามันเป็นจังซี่ล่ะครับเลขก็เขาอยู่บัดนี้พี่น้องก็ที่ว่าบ่เห็นเพราะว่า พี่น้องบ่ได้เบิ่งนะครับ มันบ่เด่น แนวทางมีที่มานี่ แต่ก่อนก็เข้ามาติดๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มาหลุด ไป2งวดเบิ่งนึงนะครับ หลุดไป2งวด มางวดนี้เข้านะครับ พูดถึงแนวทางมีที่มาแต่ก่อนเคยเข้าติดต่อกันเป็น10กว่างวดปานนี้พี่น้องแต่ว่า พี่น้อง FC เฮาก็เบิ่งหน่อยจังซี่ล่ะ ในช่วงนั้นนะครับที่พศเอาของเพิ่นมาลงนะครับ มันก็เลย บ่ใคร มีพี่น้องเห็นนะครับ แต่ว่าแนวทางมีที่มา งวดนี้ก็ลงไป ทั้ง Facebook ทั้งไอ้ YouTube แหละครับแต่ว่า พี่น้องก็คือสิบ่เห็นหรอกเพราะวิวมันน้อยเสียเหลือเกินนะครับ พี่น้อง FC บางท่านที่ว่าเห็นว่ามันหลุดแล้วเพิ่นก็บ่ตามไปตาม ไอ้ที่มันดังขึ้นมานะครับมันก็เป็นจังซั่นเป็นเรื่องปกตินะครับ ครับบ่เป็นหยังครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องมันก็เป็นจังซี่ละ ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุด งวดนี้อาจารย์ดังก็สลบสลายไปหลายนะครับ ก็สิมีบางอาจารย์ที่โผล่ขึ้นมาใหม่ก็เข้านะครับสำหรับแนวทาง มีที่มานี่ เพิ่นก็โด่งดังมาโดนแล้วล่ะแต่ก่อนนี่พศมาลงเป็นลับมีที่มานะครับ เป็นหยังจังเปลี่ยนเป็นแนวทางมีที่มาเพราะว่า มันหลายครับจักสิเอาจังใดก็เลย ว่าโอ้ บอกกับเซียนเพิ่นบอกว่า เอากับอาจารย์เพิ่นเอาใหม่ซะเนาะว่าซั่น เอาเป็นแนวทางมีที่มาซะว่าซั่นมันหลายโพดรับมีที่มาก็เยอะ อิหยังต่ออิหยังล่ะครับ มันหลาย ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเอาชื่อใดแหน่ ก็เลยตกลงกันกับอาจารย์เพิ่นบอกว่า เอาแนวทางมีที่มาซะเนาะว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าครับโอเคว่าซั่น ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นแนวทางมีที่มาก็รู้สึกถ้าจำบ่ผิดก็เคยเข้าบนล่างมาเด้ครับ ติดต่อกัน 2-3 งวดนี่จังใดนี่คันจำบ่ผิด คือจะลงมาตลอดพี่น้องลงมาตลอดถ้าเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็สิเห็นอยู่ว่า เข้าตัวใดแน่นะครับ สำหรับเที่ยวนี้ก็เข้า77ตรงตรงครับบ่พี่น้องบ่ได้กลับเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเดี๋ยวโอ้สิไปกลับวิธีใดน้อเพิ่นสิว่าเนาะครับเฮาก็เว้าม่วนกันไปนี่แหละครับ มาทักทายกับพี่กับน้องเฮาให้พิมพ์รอไว้นะครับ แนวทางมีที่มา77ครับงวดนี้ แต่ว่างวดต่อไปก็คือวันที่16นี้ก็สิพยายามเอา มาลงให้เร็วๆอยู่ให้อาจารย์เพิ่นพยายามเฮ็ดเร็วๆนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิจักมื้ออันนี้ก็ มันก็บอกบ่ได้เนาะแล้วแต่ความสะดวกของอาจารย์เพิ่นนะครับ ถ้าเพิ่นสะดวก เร็ว ก็สิเอามาให้พี่ให้น้องเฮา ได้เบิ่งเร็วๆคือกันนะครับ ก็ ที่สำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณเซียนขอบคุณอาจารย์หลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ครับที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ บ่ว่าสิเข้าหรือสิหลุด ทางช่องพศ และทีมงานก็สิไปตามให้คือเก่านะครับบ่ว่าสิเข้าหรือหลุดนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางเนาะครับ บางคนก็ เพิ่น ก็ ว่าอยู่นั่นล่ะเนาะเพิ่นก็ว่าให้อยู่ก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าก็ อย่าว่ากันเถาะเพราะว่า มันบ่มีผู้รู้นะครับ เฮาก็พิจารณาเอาเองยามเพิ่นให้แนวทางมา เลขร้อยชุดร้อยหางเพิ่นคัดออกมาได้6หาง7หาง10กว่าหางจังซี้หรือ20กว่าหางจังซี้ถือว่าเพิ่นเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นผิดถูกก็อย่าว่ากันพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็คือจั่ง พ.ศ. นี่ก็เฮ็ดออกมางวดนี้ก็หลุดนะครับ หลุดฮอดเลขวิ่งงวดนี้ งวดก่อนก็หลุดติดต่อกันมาสองงวดแล้วของ พ.ศ. ก็ได้ แต่ว่าก็บ่ยอมหรอกครับ ยังสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่ครับ ก็รอติดตามเด้อครับ แต่ว่า ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ สูตรดับของ พ.ศ. รู้สึกว่าดับเอาอยู่มาติดต่อกันมา ปีนี้ผิดเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยนี่แหละครับ โดยประมาณนั้น บ่แน่งวดนี้อาจจะเอามาให้พี่น้องได้เอาไปเป็นหลักอ้างอิงอยู่เนาะครับ หรือว่าเวลาให้พี่น้องไปอาจสิดับบ่อยู่ซั่น อันนี้ก็สิเป็นอีกจั่งซั่นอีกเนาะ ก็บ่แน่ครับ ก็เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ แต่ว่าสิมีให้อยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่ให้น้องอยู่สำหรับงวดนี้นะครับ แนวทางเลขดับนะครับ ดับบนดับล่างครับ ชุดบนก็มีอยู่เก้าหางสำหรับเลขดับนะครับ ชุดล่างก็เก้าหางคือกันนะครับ แต่เท่าที่ผ่านมานะครับ เฮ็ดมาหลายๆ ปี หาลางเทื่อก็มาดับบ่อยู่ เอาตัวที่มันดังๆ พร้อมพี่น้องก็เคยมีอยู่ ที่จำได้ช่วงนั้น เคยเฮ็ดซ่อมเบิ่งเนาะ 73 หรืออิหยังประมาณนี้ คันจำบ่ผิดนี่ 73 นี่แหละครับ ว่าดับว่าซั่น พ.ศ. บอกว่ามันดับว่าซั่น โอ้ย ออกมาเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย 73 ตรงๆ ตายแล้วบาดนี้ว่าซั่นเนาะ ครับ คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขอีหยังมันก็ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาเอาครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ เอา ช่วงท้ายคลิปนี่ก็ ช่วงท้ายคลิปก็ให้พี่ให้น้องเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเนาะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายคันแข็งแรงแล้ว ร่างสุขภาพดี จิตใจดี เฮาสามารถเอาชนะทุกอย่างเนาะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องนอนหลับฝันดีครับ โชคๆ หมานๆ คือเก่า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ